สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายใจนะคะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อเหตุผลที่เขารักคุณนะคะแนนก็จะบอกทุกคลิปนะคะว่าเกมทายใจนะคะเป็นเกมถามตอบแบบสั้นๆ หรือว่า Q&A นั่นเองนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ก็แนนมีให้เลือก 3 กองเช่นเคยนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังทำนายกันเลยจ้า กองที่ 1 นะคะ เหตุผลที่เขารักคุณนะจ๊ะ Ace of Cups นะคะ 8 ไม้ Ten of Wands หรือว่า 10 ไม้นะคะ 10 เหรียญนะคะ 7 ไม้นะคะ เหตุผลที่เขารักคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงนะคะ ในเรื่อง การเงินการงานความรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ perfect แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วนะคะ ไม่ลำบากนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่เขารักคุณนะคะ กองที่ 2 นะคะ เหตุผลที่เขารักคุณนะคะ Page of Cups นะคะ Wheel of Fortune นะคะ Queen of Wands นะคะ 3 ดาบนะคะ The World นะคะ เหตุผลที่เขารักคุณนะคะ ก็คือว่าคุณเป็นคนที่รักใครนะคะ ก็จะมักไม่นอกใจนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ ไม่ดึงเอาคนที่ 3 เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อยู่ที่ไหนนะคะ คุณก็ไว้วางใจได้ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงมากๆนะคะ เอาล่ะนะคะ มาต่อกับกองที่ 3 นะคะ เหตุผลที่เขารักคุณนะคะ Temperance นะคะ 2 เหรียญนะคะ The Sun นะคะ 8 เหรียญนะคะ 5 ไม้นะคะเหตุผลที่เขารักคุณนะคะก็คือว่าคุณนะคะเป็นคนที่ง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยวุ่นวายแล้วก็ไม่จู้จี้จุกจิกนะคะไม่หยุมหยิมนะคะเป็นคนนิสัยที่เหมือนผู้ชายนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายก็นิสัยเหมือนผู้ชายเลยนะคะไม่ได้เป็นแบบว่านิสัยออกแนวแบบเป็นผู้หญิงนะคะเป็นคนที่แบบแมนๆนะคะก็คือเหมือนแบบว่า ตรงๆง่ายๆนะคะไม่เรื่องมากนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะแล้วเขาก็ชอบแบบนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาสรุปเลยนะคะว่าทั้ง3กองยังไงบ้างนะจ๊ะกองที่1นะคะเหตุผลที่เขารักคุณนะคะเขามองว่าคุณนะคะประสบความสำเร็จทุกด้านนะคะแล้วก็ทำงานเก่งนะคะ perfect ทุกอย่างนะคะเอาตัวรอดได้ดีนะคะเขามองว่า ถ้าเขาอยู่ด้วยแล้วนะคะก็สบายไปทั้งชาตินะคะแล้วก็อยู่ด้วยแล้วไม่ลำบากนะคะอันนี้แหละที่เหตุผลที่เขารักคุณนะคะกองที่2นะคะเหตุผลที่เขารักคุณนะคะก็คือว่านะคะคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะไม่หาเรื่องเข้ามาหาเขาหรือคุณนะคะก็คือว่าไม่นอกใจนะคะแล้วก็ไม่แอบแทงข้างหลังนะคะเป็นคนที่รักใครนะคะรักคนเดียวนะคะไม่เอาเรื่องปวดหัวมาให้เขานะคะแล้วก็เขามองว่านะคะไปไหนก็มีความไว้วางใจกันนะคะเพราะว่าไม่มีเรื่องมือที่3นะจ๊ะอันนี้ก็คือเหตุผลที่เขารักนะจ๊ะ กองที่3นะคะเหตุผลที่เขารักคุณนะคะก็คือว่านะคะคุณเป็นคนที่ง่ายๆนะคะชอบแบบว่าแมนๆนะคะเป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกไม่ยุ้มยิ้มนะคะ เขาว่ายังไงคุณก็ว่าตามนั้นนะคะคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามาวุ่นวายมากมายนะคะเขามองว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจนะคะคือเขา สามารถแบบว่า ทำอะไรก็ได้นะคะโดยที่ ไม่ต้องแบบว่า มากดดันกันนะจ๊ะอันนี้ก็คือทั้ง3กองก็จบแล้วนะคะกับการทำนายนะจ๊ะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย